ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ สวัสดีเกษตรกร ผู้ที่ชื่นชอบเลี้ยงไก่พื้นบ้านนะครับ ไก่สวยงามนะครับ วันนี้ส.ทรัพย์มังกรฟาร์มนะครับ ก็ มีไก่สาวพร้อมผสมนะครับ พร้อมมากนะครับ เอาไปลองรังไข่ได้เลยนะ เป็นหลานนิวเยียร์นะครับ พ่อเขาจะเป็นเจ้านิวแมนนะครับ เป็นลูกแท้ๆเจ้านิวเยียร์นะครับ หนุ่มลงมีส่วนแม่นะครับ จะเป็นหยกคีรีบวกไข่ใบละ150ของท่านสสเสมนะครับ ก็เป็นลงมีบวกโกเซมนะครับ นะ ไก่อายุอานาม7 เดือนนะครับ พร้อมผสมเลยนะครับ เอาไปก็ ลองรังไข่ได้เลยนะครับ สวยนะครับ ยังไงก็ เกษตรกรท่านไหนสนใจก็ ทักมาสอบถามมาพูดคุยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียด ทักไลน์มานะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมให้ ทางไลน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่อง หลายๆช่องก็ปลิวไปแล้วนะครับ ก็ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ซุ้มส.ทรัพย์มังกรฟาร์มนะครับ ก็เป็นช่องที่ 13 แล้วนะครับ ท่านใดที่ ผ่านมาพบมาเจอก็กดติดตามไว้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาครับ 0990103988 นะครับ ID ไลน์เพื่อนๆด้วยเบอร์นะครับ ขอบคุณมากครับ